เรามาดูอีกหนึ่งคดี ซึ่งถือว่าเป็นคดีที่หลายฝ่ายเนี่ยติดตามมากๆ แล้วก็โอ้โหมันพัวพันกันไปหลากหลายส่วนมากเกี่ยวข้องกับการประมูลงานภาครัฐที่โอ้โห
ค่ะ
บริษัทบริษัทเดียวนะ รับงานไม่รู้กี่กระทรวงเม็ดเงินหลักพันล้าน ความคืบหน้าการสืบสวนสอบสวนนะครับในคดีของนายประวีณ จันทร์คล้าย หรือว่ากำนันนกนะฮะมีการขยายผลการตรวจสอบธุรกิจรับเหมาก่อสร้างในพื้นที่ โดยอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับมีคำสั่งให้ทำการสืบสวนตามกฎหมาย แล้วก็ให้กองคดีความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานรัฐ หรือกครเป็นหน่วยงานรับผิดชอบนะครับ จากการตรวจสอบเนี่ยพบว่าเครือข่ายกำนันนกนะฮะมีเครือข่ายธุรกิจที่เข้าไปรับงานจัดซื้อจัดจ้าง จากหน่วยงานภาครัฐเริ่มตั้งแต่ปี ห้าสี่ ปัจจุบันนี้รับงานมาแล้ว หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสี่ โครงการครับ โอ้โห งบประมาณเนี่ย เจ็ดพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านบาท